เพียงหนึ่งก้าวที่ก้าวพลาด วันนี้ก็พูดถึงเรื่อง ฝากข้อคิดกันหน่อยว่า การที่เราดำเนินชีวิตไปข้างหน้า ต้องระมัดระวัง มีความระมัดระวังพิถีพิถันกับการนำพาชีวิต ไปสู่อนาคตที่สดใส บางครั้งบางทีเราลังเล ชีวิตจิตใจไม่แน่นอน มันทำให้พลาดพลั้งแล้วก็เสียหาย อย่างเราก้าวเดินไปเนี่ย จะเหยียบดีหรือไม่เหยียบดี เกิดความขลาดความกลัวขึ้นมา หรือเกิดประมาทอะไรก็แล้วแต่ มันลื่นล้ม เพียงหนึ่งก้าวที่ก้าวพลาดตรงนั้น เพียงก้าวเดียวเท่านั้นเนี่ย ล้มลงเสียหายอย่างน้อยก็เลอะเทอะ เครื่องแต่งตัวก็เสียหาย ถ้ามีคนอื่นเห็นด้วยก็อายเขา ล้มลงไม่รู้ลงไปอีท่าไหน ดีไม่ดีเท้าพลิกเท้าแพลง เจ็บปวดไปเป็นสัปดาห์เป็นเดือน นั้นเพียงหนึ่งก้าวที่ก้าวพลาด ถ้าหากว่าเป็นการวางแผนชีวิต คิดจะเป็นรัฐมนตรีพลาดก้าวเดียวเนี่ยพลาดอย่างหนักเลย เป็นรัฐมนตรีไม่ได้ เป็นคนที่จะประสบความสำเร็จ เห็นความสำเร็จอยู่ข้างหน้ารำไรอยู่แล้ว ไม่ว่าในตำแหน่งอะไร เราก้าวพลาดเพียงก้าวเดียวเนี่ย ย่างเท้าก้าวพลาด พ้นเลยขาดหายเลย เพราะฉะนั้นการก้าวไปข้างหน้าเป็นความจำเป็น ชีวิตต้องเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆ แต่ก้าวไปอย่าให้มันพลาด ก้าวไปอย่างมั่นคง มีสติสัมปชัญญะ ไปอย่างสง่า แล้วก็ไปอย่างประสบความสำเร็จถึงที่ถึงที่หมายดังอย่างดียิ่ง เรื่องอย่างนี้ไม่ว่าเป็นพระเป็นเณรเป็นญาติเป็นโยมเป็น นักธุรกิจเป็นนักการเมืองเป็นอะไรต่างๆเนี่ย ต้องก้าวไปอย่างมั่นคง ใช้สติสัมปชัญญะ ดี